สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบหก พฤศจิกายนปี หกหก นะครับ วันนี้ก็เช้าวันหวยออกนะครับเนาะ วันนี้ก็ส่ง เอฟ ซี เข้าห้องสอบนะครับ วันนี้ขอให้สอบผ่านนะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเงินด้วยกันทุกคนนะครับเนาะ ถูกจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ถูกเป็นพอนะครับเนาะ ก็ดีใจด้วยทุกคนนะครับเนาะ นี่บ่าวสารคามก็มาย้ำเลขของบ่าวสารคามเอง แล้วก็ เผื่อมี เอฟ ซี ชอบก็จัดได้เลยนะครับเนาะ จะไม่รู้ว่ามีตัวไหนอั้นไม่อั้น ตัวไหนซื้อได้ซื้อไม่ได้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเนาะเช้าวันหวยออก ก็ทุกคนโชคดีนะครับเนาะสี่โมงเย็นขอให้ทุกคนได้รับข่าวดีกันทุกคนนะครับ รับข่าวดีกันทุกคน ขอให้ได้กินต้มไก่ ชาบูหมูกระทะกันทุกคนนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆ นี่ก็ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ พฤหัส ก็เป็นวันดีทุกคนนะครับ สี่โมงเย็นขอให้รับข่าวดีขอให้ได้เฮดังๆเหมือนงวดที่แล้วนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็เริ่มต้นที่ เลขฝันของบ่าวสารคามนะครับ บ่าวสารคามฝันดีมากนะครับเนาะ ฝันดีมาก ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันนี้ ได้เฮแน่นอนนะครับเนาะ ไม่เข้าเลขฝันก็เข้าเลขคำนวณแน่นอน ฝันดีจริงๆ เลขฝันบ่าวสารคามได้ห้าหกสามนะครับ ห้าหกสาม ก็ตัดเล่นด้วยนะครับเนาะเพื่อความชัวร์ ตัดให้ห้าหก ห้าสาม หกสามนะครับสามคู่ ก็ย้ำว่าเป็นบนล่างนะครับเนาะ เลขฝันไปได้หมด แต่โดยส่วนตัวบ่าวสารคามชอบบนนะครับเนาะ <coughs> บ่าวสารคามชอบบนโดยส่วนตัวนะครับ <coughs> แล้วก็มาที่เลขคำนวณของบ่าวสารคามนะครับ เมื่อกี้เลขฝันนะครับเนาะ เลขคำนวณบ่าวสารคาม บนล่างนะครับ บนล่าง ให้หกคู่กันสองคู่เหมือนเดิมนะครับ บ่าวสารคาม ชอบสุดก็คือ ศูนย์ห้า ศูนย์หก เป็นตัวเน้นเลยนะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ไม่รู้เป็นไร ชอบมาก งวดที่แล้วก็ชอบนะครับ ศูนย์ห้า แต่เขาไม่มานะครับ เขาว่าจะมางวดนี้แทน <laughs> คอยเป็นจริงนะครับเนาะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก เป็นตัวเน้นเลยนะครับ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะ แล้วก็ สองห้า สองหก เก้าห้า เก้าหก ก็เน้นอีกตัวนึงก็คือเน้น เก้า เก้าห้า นะครับ เน้นไปที่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก เก้าห้า สามคู่ ก็อย่างดูจากวางตัวเลขนะครับ ถ้าศูนย์มาก็ศูนย์ห้าศูนย์หกสองคู่เท่านั้น ถ้าสองมาก็สองห้า สองหกสองคู่นะครับ ถ้าเก้ามาก็เก้าห้าเก้าหกนะครับเนาะดูจากมุมตัวเลข ใครชอบบนบ่าวสารคามจัดได้เลยนะครับเนาะ แล้วก็มีเลขตัวกันอีกสองคู่นะครับมีห้าสี่กับหนึ่งหกนะครับใครมีงบอยากให้ซื้อทุกตัวนะครับเนาะถ้าใครมีงบใครไม่มีงบก็ซื้อตัวที่ บ่าวสารคามขีดเส้นใต้ให้นะครับ ที่ขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะ คนเราชอบไปเหมือนกันครับเนาะ จัดได้เลยมีหลายสำนักมีหลายอาจารย์ให้ให้ติดตามนะครับเนาะแต่ถ้าลงมามองหาห้องบ่าวสารคามชอบตัวไหนก็ขีดเส้นใต้ให้นะครับแดงๆจัดไปเลย บ่าวสารคามซื้อทุกตัวนะครับของบ่าวทางบ่าวสารคาม ยังพูดประจำนะครับไม่เคยซื้อหวยคนอื่นนะครับเนาะซื้อแต่ของตัวเอง ตัวไหนขีดเส้นใต้บ่าวสารคามจะหนักนะครับ ให้เน้นไปที่บนนะครับล่างก็ธรรมดานะครับเนาะเน้นไปที่บนล่างก็ธรรมดาเหมือนเคยนะครับ บ่าวสารคามสำหวยชอบเน้นไปที่บนนะครับ เพราะว่าอยากได้สามตัวนะครับพูดง่ายๆอยากได้สามตัว ก็มาที่ชุดหลักร้อยนะครับ หลักร้อยงวดนี้คาดว่าเป็นเลขคี่นะครับโดยส่วนตัวนะครับชอบว่าเป็นเลขคี่ เลขคี่ที่ว่าก็คือคัดได้มาชนกันเยอะที่สุดคือเจ็ด แล้วก็หนึ่งแล้วก็ห้านะครับ เจ็ดหนึ่งห้าไม่ใช่กอดคอกันมาซะละ <laughs> คงไม่นะครับเนาะคงไม่ เจ็ดมาใส่ตัวไหนก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับ คือเจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์หก เจ็ด เก้าห้านะครับ ถ้าเป็นเจ็ดนะครับ แต่ถ้าเป็นหนึ่งก็หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก หนึ่งเก้าห้านะครับ แต่ถ้าเป็นห้าแทน ก็เป็นห้าศูนย์ห้าเป็นเลขหามนะครับเนาะ ห้าศูนย์หกแล้วก็ห้าเก้าห้าเลขหามไม่แน่นะครับ เบิ้ลก็เบิ้ลมาแล้ว ภาษาอะไรจะหามจะหามไม่ได้นะครับเนาะ ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับเนาะบ่าวสารคามจัดหมดนะครับของบ่าวสารคาม ถ้าใครมีงบอยากจะให้เอาซื้อเก้าหกลองไว้นะครับเนาะ เก้าหก บ่าวสารคามชอบที่สุดคนนี้คือศูนย์หลักศูนย์ กับหลักเก้านะครับ หลักศูนย์กับหลักเก้าของบ่าวสารคามก็มี ศูนย์ห้าศูนย์หกเก้าห้าเก้าหกนะครับแต่บ่าวสารคามเน้นศูนย์เก้าห้ามากกว่าประมาณนี้นะครับเนาะ ก็มาที่เลขชนกันเยอะที่สุดนะครับ ชนกันเยอะที่สุดเลย ในช่องบ่าวสารคามนะครับ คัดมาให้ เอฟ ซี นะครับเนาะไม่รู้ว่าตรงใจใครไหม สำหรับบ่าวสารคามตรงใจมากเลยนะครับ <laughs> ชนก็เลขตัวเองนะครับเนาะ แต่งวดที่แล้วไม่ตรงใจเท่าไหร่นะครับเนาะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วห้าหนึ่งนะครับคู่เดียวเลย ไม่ตรงใจเท่าไหร่ งวดที่แล้วคล้ายๆว่าเกินความคาดหมายนะครับเนาะแต่ออกมาเต็มๆนะครับงวดที่แล้ว ไม่ใช่ตัวชอบเท่าไหร่นะครับงวดที่แล้วแต่งวดนี้ตัวชอบเลยนะครับเต็มๆเลย ตัวที่บ่าวสารคามเน้นเลยนะครับ ชนกันเยอะที่สุดคืออันดับหนึ่งคือมีสองคู่นะครับคือศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับอันดับหนึ่งชนกันสองคู่ งวดที่แล้วคู่เดียวนะครับเนาะ ขอมาอันดับสองนะครับอันดับสอง ชนกันสี่คู่นะครับ มีศูนย์สี่ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก สาเหตุที่ว่าชอบชนเลขตัวเองนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้พ่อบ่าวสารคามจะบอกว่าชอบหลักศูนย์กับหลักเก้านะครับก็มาเต็มเลยครับเนาะ หลักศูนย์ชอบศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับหลักเก้าก็เก้าห้า เก้าหก มาเต็มทั้งเก้าสี่นะครับเนาะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกมาเป็นชุดเลยรอดยากนะครับเนาะ ถ้ามาหลักเก้าไม่รอดนะครับ ถ้ามาหลักศูนย์ก็ไม่น่ารอดนะครับมีศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์สี่นะครับดักไว้หมดเลย เลขชนกันเยอะที่สุดนะครับวันนี้ค่อยเข้าอีกนะครับเนาะค่อยเข้าชุดสองตัวบนนะครับชอบมาก สองชุด อันดับสองก็เข้าได้นะครับเนาะเก้าห้า เก้าหกเข้ามาเลยเต็มเต็มแน่นอนไม่เหลือนะครับงวดนี้ มั่นใจมากนะครับเนาะมั่นใจเหมือนเดิมบ่าวสารคาม มั่นใจทุกงวดนะครับมั่นใจงวดที่แล้วก็มั่นใจนะครับแต่ว่า เสียอย่างเดียวไม่เข้าตัวเน้นเฉยๆนะครับเนาะ เสียดายมากถ้าเอะใจหน่อยนึงนะครับสบายเลยไม่เอะใจนะครับเนาะงวดที่แล้ว ชนกันเยอะที่สุดคู่เดียวคือห้าหนึ่ง บ่าวสารคามไม่ได้เน้นให้นะครับเนาะบ่าวสารคามเน้นห้าศูนย์ ถ้าเอะใจหน่อยนึงว่าเป็นห้าเหมือนกันจัดหนักนะครับโอ้โหเต็มเต็ม วันนี้เอาคืนนะครับวันนี้เอาคืนเอาหนักๆเลยครับวันนี้ใครชอบบนบ่าวสารคามก็จัดได้เลยนะครับเนาะ จัดได้เลย วันนี้ชอบห้านะครับเนาะชอบห้ามาก ส่วนใครคอเลขฝันก็อย่าอย่าลืมนะครับเนาะห้าหกสามบ่าวสารคามจัดไปเลยนะครับเนาะห้าหกสามตัดสองเล่นก็ห้าหก ห้าสามหกสาม จัดไปได้เลยขอเลขฝันนะครับเนาะบางคนชอบไม่เหมือนกันนะครับเลขฝันเลขธูปเลขนั่งเอา บางคนชอบไม่เหมือนกันนะครับว่ากันก็ไม่ได้นะครับเนาะ ก็วันนี้ค่อยรวยๆเฮงๆนะครับเนาะช่วงเย็นวันนี้สี่โมงเย็นค่อย เป็นเช้าที่วุ่นวายสายตื่นเต้นเย็นรับตังนะครับ ไปถูกหวยรู้เงินกันทุกคน ใครไม่เคยถูกหวยก็งวดนี้ค่อยได้คืนนะครับรวยๆเฮงๆรวยๆไปด้วยกันครับเนาะค่อยสามตัวแตกไปเลยเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ